ได้กบนาครับมาอ่อมมื้อนี้ครับผม กบนามันครับ ตอนเราย่างครับ ย่างแล้วจั่งสิไปฟักเนาะครับเนาะ ตอนนี้ต้มกบครับ ต้มกบสุกแล้วครับ เอาพริกลงแล้วครับ ข้าวคั่วข้าวฟ่องครับ ข้าวฟ่องครับ มีหมากบวบหอมครับ เห็ดบดครับ หรือว่าเห็ดขอนครับ เห็ดขอนธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีหอย หอยขมครับผม เราต้ม เราแกะไว้เรียบร้อยแล้ว ไว้อ่อมใส่กบครับ ปรุงด้วยน้ำปลาแดกครับผม น้ำปลาแดกครับ แล้วก็ผงชูรสครับนิดนึงครับ น้ำปลาครับผม น้ำปลาเราเลือกใส่น้ำปลาแท้เนาะ แล้วมาหอยขมครับ หอยขมครับผม ครับ เอาลงอ่อมเลยครับ กบมันๆครับ กบนาครับ มื้อนี้มาอ่อมครับ นี่ครับผม เอาบวบลงครับ บวบหอมๆนี่ครับ เอาลงบวบหอมครับผม แล้วก็เห็ดขอนครับ เห็ดขอนหรือว่าเห็ดบดนี่ครับ กบมีตัวใหญ่ครับ มื้อนี้เอามาอ่อมครับ เคล็ดลับบ่ให้กบคาวก็คือ เอามาย่างก่อน มาปิ้งก่อนเนาะครับเนาะ จั่งค่อยมาฟักครับผม เต็มหม้อเลยครับ อ่อมกบมื้อนี้แซ่บๆครับ หอมครับ เดี๋ยวจั่งสิปิดท้ายด้วยผักขะแยงครับผม ผักขะแยงนางามๆครับ นี่ครับ กำลังหอมได้ที่เลยครับ อ่อมกบมื้อนี้ครับ อ่อมกบนาครับผม จักหน่อยครับ เดี๋ยวปิดท้ายด้วยผักขะแยงเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอาผักขะแยงลงครับ ผักขะแยงกับผักอีตู่นะครับเนาะ เอาลงปิดท้ายครับผม ใส่ผักสิหลายๆนะครับ จั่งแซ่บอ่อมครับผม น้ำบ่ต้องหลายครับ น้ำอั่วๆครับ ได้กบนามันมาอ่อมครับมื้อนี้ นะครับ อ่อมเต็มหม้อเลยครับผม ครับ ตักเลยครับ ตักใส่ถาดใหญ่ๆเลยครับ อ่อมกบครับมื้อนี้ สุดยอดแนวกินอีกเมนูเมนูหนึ่งเนาะครับเนาะแนวกินบ้านเราแซ่บๆครับ อ่อมกบนาครับ ใส่ เห็ดขอนคือเห็ดบดครับผมแล้วมักบวบหอมครับพี่น้อง นะครับ ตักเต็มถาดเลยครับมื้อนี้อ่อมเต็มหม้อเลยครับผม แซ่บครับพี่น้องแนวกินบ้านเราแซ่บๆครับ ข้าวเหนียวนึ่งสุกเรียบร้อยครับผม วันนี้กินกับอ่อมกบเนาะครับเนาะ สุดยอดแนวกินบ้านเราครับ